สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูน้ำตาลนะคะ ครูชื่อว่านางสาวเพ็ญประภาสาวันดีค่ะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านทับช้างค่ะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัด on hand ขึ้นมาค่ะ แบบฝึกหัด on hand แล้วเปิดไปที่ใบงานวิทยาศาสตร์ เรื่องสิ่งรอบตัวเรา ก็คือตั้งแต่มีการเรียนการสอนออนไลน์มานะคะ เราก็ได้พูดถึงเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาหลายใบงานและวันนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะสรุปเนื้อหากันแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูจะพูดคร่าวๆให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะว่า เรื่องที่เราได้เรียนมาเนี่ยก็คือในหัวข้อสิ่งรอบตัวเรา สิ่งรอบตัวเราค่ะ นี่นะ เขาบอกว่าสิ่งรอบตัวเรา ก็คือสิ่งต่างๆมากมาย มีรูปร่างลักษณะ และอยู่แตกต่างกัน เช่นอะไร คน พืช สัตว์ สิ่งของ เป็นต้น โอเค แล้วเราจึงแยกสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ 1. กลุ่มสิ่งมีชีวิต กับ 2. ไม่มีชีวิต โอเค เราจะมาพูดถึงกลุ่มที่1กันค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิต กลุ่มนี้ เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตได้แก่มนุษย์ สัตว์ และพืช ซึ่งมีการดำรงชีวิตที่เหมือนกันคืออะไรคะ 1. กินอาหารได้ 2. เคลื่อนที่ได้ 3. เติบโตได้ และมีลูกได้ ที่สำคัญคือมีการหายใจได้นั่นเองค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ ต่อมาสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต เราจะมาพูดถึงสิ่งไม่มีชีวิต เมื่อพูดถึงสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนนึกถึงอะไรบ้างคะ ใกล้ตัวเราที่สุดเลย อะไรเอ่ย เสื้อผ้า ของใช้ต่างๆ เตียงนอน หมอน ผ้าห่ม เก้าอี้ กระเป๋านักเรียน ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด นี่คือสิ่งไม่มีชีวิต เขาบอกไว้ว่า สิ่งไม่มีชีวิต ไม่สามารถกินอาหาร ไม่สามารถหายใจ ไม่สามารถเคลื่อนไหว และไม่สามารถเจริญเติบโตและมีลูกหลานได้ ก็คือจะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง สิ่งไม่มีชีวิตจะแยกได้ออกเป็น2ประเภทอีกค่ะ ก็คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นอะไรบ้าง มนุษย์สร้างขึ้น ตึก อาคารบ้านเรือน ทีวี นาฬิกา สิ่งเหล่านี้เกิดจากการคิดค้นและประดิษฐ์และถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์นะคะ ส่วนประเภทที่2ค่ะก็คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดิน หิน แร่ แม่น้ำ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากที่คุณครูสรุปมานักเรียนพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะ เพื่อความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเรามาดูตารางในหน้านี้กันค่ะ คุณครูได้สรุปไว้ว่า อะไรเอ่ย คุณครูก็จะจำแนกนะคะ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต ครูจะจำแนกไว้แล้ว คือ 1 กลุ่มสิ่งมีชีวิต ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตก็คือ ต้องการอาหาร ต้องการอากาศในการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ สมมุติง่ายๆเลย เปรียบเทียบง่ายๆเลย คนเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าในการดำรงชีวิตของแต่ละวัน นักเรียนต้องรับประทานอาหาร ดื่มน้ำ เพื่อให้ร่างกายเราอยู่รอด และเราสามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้ด้วยอิสระของเรา และเราต้องการอากาศ คนเราใช้อากาศก็คือแก๊สออกซิเจนในการหายใจเข้า แล้วก็เราก็จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ และนอกจากนั้นค่ะ มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ในทุกๆเช้า คนเราต้องมีการขับถ่ายของเสีย ในรูปแบบของอุจจาระและปัสสาวะหรือเหงื่อของเรานะคะ และมีการสืบพันธุ์ค่ะ จะได้มีลูกหลานไว้สืบทอดกันต่อไปนะคะ สืบทอดเผ่าพันธุ์ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ข้อ 7 ค่ะ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่น เมื่อมีแสงแดดมาส่องที่ดวงตาของเรา เราก็จะทำการเอามือทำยังไงคะ อัตโนมัติขึ้นมาเลยก็คือ เอามือปิดตาไว้ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เมื่อมีการ ออกกำลังกายสมมตินักเรียนไปวิ่งออกกำลังกายเตะฟุตบอลเหนื่อยๆร่างกายได้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าและเกิดการอะไรคะ เกิดผลแบบ reaction ออกมาก็คือทำให้นักเรียนแบบมีเหงื่อออกรู้สึกเหนื่อยหอบประมาณนี้นะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตค่ะนักเรียนสิ่งไม่มีชีวิตมาดูที่ตารางนี้ สิ่งไม่มีชีวิต ไม่ต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิต สมมติ ทีวี นักเรียนสงสัยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต มาดูเกณฑ์ข้อหนึ่งเลยไม่ต้องการอาหารและน้ำทีวีดื่มน้ำและอาหารไหมคะ ไม่ดื่มถ้าทีวีดื่มน้ำนี่ ผู้ปกครองต้องเตรียมเงินซื้อทีวีใหม่แล้วนะคะ นักเรียนอย่าไปลองเทน้ำใส่ทีวีนะคะ ข้อ2ค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องการอากาศในการหายใจ ไม่มีการเจริญเติบโตไม่มีการเคลื่อนที่ไม่มีการขับถ่ายไม่มีการสืบพันธุ์และไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า จากที่คุณครูสรุปมาแล้วนักเรียนพอจะเข้าใจมากขึ้นแล้วเนาะจากนั้นเราไปทำใบงาน เรื่อง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันเลยค่ะ คำชี้แจงคุณครูบอกว่าอะไรเอ่ยคำชี้แจงของใบงานนี้แต่ก่อนอื่นก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานนักเรียนต้องเขียนชื่อของตัวเองก่อน เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ชั้นป.2 ทับอะไรก็เขียนไปเลขที่เท่าไหร่เขียนไป โอเคคำชี้แจงค่ะคำชี้แจงบอกว่า คำชี้แจงบอกว่าอะไรอ่านพร้อมกันหน่อยค่ะเร็ว การคำชี้แจงพร้อมกันให้นักเรียนจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องนี่นะคะคำชี้แจงของเรา เมื่อเราอ่านแล้วค่ะก็มาดูว่าคุณครูเนี่ยให้กลุ่มสิ่งมีชีวิตมาและกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิต ให้นักเรียนนะคะจำแนกค่ะโดยดูคำที่ครูกำหนดให้มาคำแรกก็คือไก่ไก่จัดเป็นสิ่งมีหรือไม่มีคะ มีชีวิตเก่งมากนักเรียนก็ตอบ ไก่ ต่อไปม้า ม้ามีชีวิตไหมคะ ม้ามีชีวิต ต่อมา บ้าน บ้านของเราจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เขียนลงไปกระเป๋าไม่มีชีวิต ต้นไม้มีชีวิตไหมคะ ต้นไม้มีชีวิต ต้นไม้มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ มีการต้องการน้ำและธาตุอาหารในการเจริญเติบโต ทุ่งหญ้าก็เช่นกันนะคะ ทุ่งหญ้าจัดเป็นสิ่งมีชีวิต ดินสอ ไม่มีชีวิต ยางลบค่ะ ไม่มีชีวิตเก่งมาก กบ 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 อบ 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 จัดเป็นสิ่งมีชีวิต กะลา กะลา นักเรียนรู้จักกะลาไหมคะ กะลาก็คือที่อยู่ในมะพร้าวนะคะ สีน้ำตาลน้ำตาล ที่อยู่ในชั้นที่ถัดจากเปลือกนอกของมะพร้าว กะลา จัดเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ กะลาไม่ใช่พืชนะคะ แค่เป็นส่วนประกอบหนึ่งของต้นไม้ มีไหม มีไหม กะลา ยีราฟ ยีราฟ รองเท้า คุณครูเขียนผิดบรรทัดค่ะ รองเท้า หนังสือ โต๊ะ กระต่าย ช้าง หม้อ คน ให้นักเรียนนำมาเติมเองนะคะ คุณครูก็ได้ทำตัวอย่างแล้วก็สรุปให้แล้ว สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถทำโจทย์ในใบงานนี้ได้ แล้วก็มีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น ครูขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานค่ะ สู้ๆค่ะนักเรียน